เตือนภัยคนมีบัตรคนจนทำแบบนี้เงินหายเกลี้ยงรูดซื้อสินค้าไม่ได้อีกเลยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้มาเตือนภัยสำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ มีประโยชน์มากๆและฝากกดแชร์ออกไปด้วย ล่าสุดนะคะ มีกลุ่มชาวบ้านนะคะ ที่เงินหายจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูดซื้อของไม่ได้อีกเลยนะคะล่าสุดเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ คลังจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ได้ลงพื้นที่บ้านป่าฝางหมู่ 4 ตำบลเมืองปอนอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ได้เข้าไปตรวจสอบกรณีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายสิบคนนะคะ ถูกดูดเงินจากบัญชีสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ไม่สามารถซื้อของได้ดูดเงินออกไปหมดเลยนะคะ ก็ได้มีการสอบถามชาวบ้านนะคะ ได้ทราบว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีพ่อค้าแม่ค้านะคะนำปุ๋ยนะคะมาจำหน่ายในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าจากต่างถิ่นเลยนะคะ โดยพ่อค้าเนี่ยได้เรียกบัตรประชาชนของผู้ที่มาซื้อปุ๋ย และก็จดหมายเลขบัตรไปนะคะ สักพักก็คืนบัตรให้ จนกระทั่งในเดือนธันวาคมเดือนนี้นะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้นำบัตรนะคะไปกดซื้อสินค้าตามปกติ ปรากฏว่าเงินในบัญชีสวัสดิการแห่งรัฐนั้นเหลือ0 บาทเกือบทุกคนเลยนะคะ เมื่อโทรไปเช็คกับ call center ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปรากฏว่าถูกร้านค้าใช้สิทธิ์ส่วนนี้ไปแล้วนะคะ และถูกนำไปใช้ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ ที่ไม่ใช่จังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะคะเขาได้บอกไว้ว่าถูกใช้สิทธิ์ในร้านค้าพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่คลังจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ได้บอกไว้ว่าจะตรวจสอบกับทางธนาคารกรุงไทย และสอบถามทาง call center กระทรวงการคลังนะคะ เพื่อให้ทราบข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นนะคะ จะให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผู้มีสิทธิ์เนี่ย ทราบต่อไปนะคะ ส่วนพาณิชย์จังหวัดจะตรวจสอบกับร้านค้าดังกล่าวที่มีการนำบัตรไปใช้ด้วยนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งค่าเดินทาง 750 บาทนะคะ คือทุกสิทธิ์นั้นถูกดึงออกไปใช้หมดเลยนะคะทางผู้ใหญ่บ้านอำเภอป่าฝางนะคะเขาก็ได้บอกว่ากลุ่มมิจฉาชีพไม่น่ามาทำกับคนจนแบบนี้นะคะ ลูกบ้านนะคะ ส่วนมากเนี่ยเป็นคนจนจริงๆนะ เมื่อถูกดูดเงินสิทธิ์ตรงนี้ไปก็แทบจะไม่มีกินนะคะ ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะนำคนพวกนี้นะคะ มาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดต่อไปค่ะ ซึ่งทางภาครัฐก็เตือนกันมาตลอดนะคะ อย่าให้ใครนำเลขบัตรประชาชนของเราไป หรือถ่ายรูปบัตรประชาชนของเรา หรือนำบัตรประชาชนไปฝากไว้ที่ร้านค้า ฝากรหัสไว้ด้วยนะคะ เจอคนไม่ดีนะคะ เจอมิจฉาชีพนะวงเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็หายเกลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ ที่ไหนเจอกันอย่างไรบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้ติดตามของเราได้อ่านแล้วก็ระมัดระวังมิจฉาชีพกันนะคะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกคนใครไม่อยากพลาดสิทธิประโยชน์ดีๆ กดติดตามไว้นะคะ เพราะระบบจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆมา แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ